ดูนะครับบรรยากาศยามค่ำตอนนี้ก็ 6:30แล้วถ้าทางฝนจิมาละเมื่อคืนไฟดับไม่รู้เรื่องเลยผมนอนสบายเปิดแอร์เปิดพัดลมพร้อม
มีแผง
อันนี้ก็มีญาติมาอยู่เพิ่มนะครับผม นี่ครับญาติผม สองตัวนอนอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> สงสัยหน้าไปโดนมดสีอะไรมาเนี่ยทำไมหน้าดำ บอกแล้วให้ใช้ครีม ไม่ยอมใช้ เนี่ยนอนอยู่สองตัวนี้ครับ
มันคู่กันนะ
<laughs> หลบฝนหลบฝน
ก่อนจะมา
<laughs> สบายใจเฉิบเลย นี่บ้านผมมาสว่าง พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ รอบบ้านรอบช่อง เมื่อคืนไฟดับกี่โมงนะเที่ยง
ประมาณ5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
5 ทุ่มถึงค่อนแจ้งอ่ะตี 5
<laughs> กี่ชั่วโมงวะ
4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงมั้ง
โอ้โห ร้อนตับแตกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ผมตื่นมาตอนที่ 3อ่ะ ตื่นมาพักนึงไฟดับเหรอวะก็นอนต่อ
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยนะไฟดับที่บ้านเปิดแอร์นอนสบายเลย
แล้ว
บอกแล้วว่าที่นี่หมาเยี่ยวรถเสาไฟฟ้าก็ดับรอแล้ว
แค่ลงมาก็ดับแล้ว
อันนี้ท่าทางไม่แน่นะคืนนี้อาจจะมาอีกละดัว
น่าจะ
ลูกเบลอเลย
น่าจะเข้า
เมื่อกี้ฝนตกในเมืองนะแต่ที่นี่ไม่ตกครับ ที่นี่ไม่ตกในเมืองตกจนเปียกเลยนะ ถ่ายญาติใกล้ๆก่อนเขาจะให้ถ่ายไหม สบายไหมล่ะ ฮะ มันไม่ยอมคุยด้วยยิงด้วย สบายไหม ไม่ยอมคุยด้วยอ่ะ เออ สีมันสวยดีเนาะต้องใส่ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย
ใช่
หอบผ้าหอบผ่อนมาอยู่นี่เลยเหรอ เอาตามสบายเลยไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วตามไปเลยครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับทั้งหมาทั้งแมวทั้งหมูทั้งเห็ดทั้งเป็ดทั้งไก่ ดีนะไม่เลี้ยงไก่ด้วย ถ้า
ปลาวาฬ
มีไก่ด้วยเสร็จขี้เต็มบ้าน <laughs> อันนี้มาถ่ายเล่นๆนะครับให้ดูบรรยากาศบริเวณแถวบ้านผมตอนค่ำๆกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเมื่อคืนนี้ก็ไฟดับตั้งแต่5 ทุ่มยังค่อนแจ้งนะผมไม่รู้เรื่องเลยจนหลานมาบอก นี่ครับความสว่างสว่างแค่ไหนมาดูครับ สว่างยันหน้าบ้านแล้วครับ บรรยากาศยามค่ำที่จังหวัดพิษณุโลก อันนี้ก็มีเอาอะไรนะดอกกล้วยไม้หรืออะไรเขาเรียกฤาษีหนวดฤาษีนะครับ แล้วก็นี่มีฤาษีหลายองค์นะครับบ้านผมขัง มาแถวบ้านผมไม่ได้ครับเดี๋ยวเจอฤาษี <laughs> บรรยากาศแถวบ้าน เฮ้ยไม่เข้าบ้านกันไม่กลัวผีไง ฮะ ไม่กลัวผีหลอกเหรอ
กลัวแต่ประยุทธ์หลอก
กลัวแต่ประยุทธ์ <laughs> เฮ้ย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 อย่าเพิ่งไปมันเป็นยังไงประยุทธ์อะ ฮะ จะถามดิว่าประยุทธ์อยู่มากี่ปีแล้ว
ล้านปี
ผมว่าผีน่ากลัวบอกประยุทธ์น่ากลัวกว่าผีอีกคิดดูแล้วครับว่า <laughs> เด็กยังพูดขนาดนั้น <laughs> เดี๋ยวผมจะไปลง YouTube ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวงานจะเข้าผมมั้ยเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับผม ถามเรื่องผีนี่กลัวประยุทธ์มากกว่าอีกกำ <laughs> เดี๋ยววันนี้ท่าทางไฟดับแน่นอน มืดตึ๊บมาแล้วเมื่อกี้ลมเริ่มมาแล้ว
ลมนิ่งเลย
นี่ต้องสร้างบ้านให้อยู่ด้วยไหมเนี่ยสองตัวเนี่ย ก็นานๆทีมีรถวิ่งผ่านนะครับแถวนี้ ไม่มีผีนะครับเพราะว่าเด็กที่นี่ไม่กลัวผีครับกลัวประยุทธ์ <laughs> กลัวประยุทธ์ <laughs> ประยุทธ์คือใครก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าคนชื่อประยุทธ์ก็มีหลายชื่อนะไอ้มีหลายคน
น่าจะลุงข้างบ้าน
<laughs>
ลุงข้างบ้าน
อ่ะวันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศยามค่ำให้ ชมเล่นๆนะครับผม ถ่ายนกถ่ายนก ว่างจัด <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ